อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันนะครับในเรื่องนี้กับปัญหายาเสพติดทางด้านของตำรวจภูธรแม่สายครับสกัดจับหนุ่มขนยาบ้า1,200,000 เม็ดซุกซ่อนมากับรถกระบะนะครับสารภาพรับจ้างขนยามาจากชาวเมียนมาก่อนถูกจับคาด่านตำรวจครับ เมื่อวานนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สายร่วมกับชุดสนับสนุนการข่าวและสกัดกั้นยาเสพติดได้ตั้งจุดสกัดและจับกุมผู้ต้องหา2รายคือนายเรวัตอายุ 45 ปีชาวตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและนายอุทัยอายุ 34 ปีชาวตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายพร้อมของกลางนะครับยาบ้าจำนวน 1,200,000 เม็ดรถยนต์กระบะรถจักรยานยนต์และโทรศัพท์มือถืออีก2เครื่องครับ
เบื้องต้นนายเรวัตให้การรับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างจากชาวเมียนมาให้ขนยาบ้าโดยอ้างว่ายาบ้าถูกนำมาซุกซ่อนไว้ที่ป่าละเมาะใกล้กับหมู่บ้านผาฮีและสวนไม้สักในพื้นที่อำเภอแม่จันก่อนจะนำมารวมกันในรถเพื่อรอส่งมอบด้านนายอุทัยให้การปฏิเสธไม่มีส่วนรู้เห็นโดยอ้างว่าตนเพียงแค่ขับรถจักรยานยนต์นำทางให้นายเรวัตเนื่องจากนายเรวัตไม่รู้จักเส้นทางเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจแม่สายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ส่วนทางด้านของป.